สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ผวา ห้า คลัสเตอร์ใหม่ ลามโรงเรียน รถรับส่ง นักเรียนติดเชื้อเพียบ สสจ ยืนยัน พบ ห้า ครัสเตอร์ใหม่ กระจายโรงเรียน รถรับส่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกห้า มีรายงานว่า นายแพทย์ประภาสผูกดวง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว เปิดเผยว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดสระแก้ว ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกห้า พบผู้ติด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย ส่วนใหญ่เป็นผู้ติดในจังหวัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย ติดจากจังหวัดอื่น อีก สี่ ราย ผู้ต้องขัง หก ราย รักษาหาย ห้าสิบเจ็ด ราย กำลังรักษา สามร้อยห้า ราย อาการหนัก สาม ราย ผู้ติดทั้งหมดมาจากระบบเฝ้าระวังในโรงพยาบาล การตรวจเชิงรุก เฝ้าระวังในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูง เรือนจำจังหวัด ผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดและต่างประเทศ พบผู้ติดรายใหม่ ที่อำเภอตาพระยา ห้าสิบห้า ราย อำเภอวังน้ำเย็น สิบแปด ราย อำเภออรัญญประเทศ สิบสอง ราย อำเภอเขาฉกรรจ์ สิบเอ็ด ราย อำเภอวังสมบูรณ์ แปด ราย อำเภอโคกสูง เจ็ด ราย อำเภอวัฒนานคร หก ราย อำเภอเมืองสระแก้ว ห้า ราย อำเภอคลองหาด สาม ราย ทำให้จังหวัดสระแก้ว มีผู้ติดยืนยันในการแพร่กระจายระลอกใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเก้า มกราคม สองห้าหกห้า สะสม เจ็ดร้อยสามสิบหก ราย รักษาหายแล้ว สามร้อยห้า ราย ขณะที่มีรายงานคลัสเตอร์ใหม่ สอง อำเภอได้แก่ วงสังสรรค์ ตำบลทับเสด็จ อำเภอตาพระยา จำนวน สามสิบหก ราย สืบเนื่องจากมีนักศึกษาในหมู่บ้านคนหนึ่งตรวจ เอ ที เค ก่อนเปิดเรียนพบว่าติดโควิด สิบเก้า จึงแจ้งมายังครอบครัว เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจึงได้สอบสวน และตรวจเชิงรุก พบในหมู่บ้านมีการสังสรรค์เป็นจำนวนมาก โดยวันที่ สิบแปด มกราคม ผู้ติด สามสิบ ราย และวันที่ สิบเก้า มกราคม ผู้ติดเพิ่มอีก หก ราย เป็นคนไทย สามสิบ ราย และกัมพูชา หก ราย สะสม สามสิบหก ราย สำหรับมาตรการชุมชนได้ target lockdown ห้ามเข้าออกหมู่บ้าน และห้ามรวมกลุ่มอย่างเด็ดขาด ค้นหากลุ่มเสี่ยงเพิ่ม และจะตรวจหากลุ่มเสี่ยงรอบสองวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกห้า สำหรับคลัสเตอร์ใหม่อีกแห่งได้แก่ รถรับส่งนักเรียน อำเภอวังสมบูรณ์ จากการตรวจ เอ ที เค นักเรียนแห่งหนึ่ง ในอำเภอวังน้ำเย็น ก่อนเข้ารับการรักษาพบว่าติดโควิด สิบเก้า จึงทำการสอบสวน และค้นหากลุ่มเสี่ยง พบนักเรียนคนดังกล่าว ภูมิลำเนาอยู่ อำเภอวังสมบูรณ์ นั่งรถตู้ปรับอากาศ ร่วมมากับนักเรียนคนอื่น เบื้องต้นตรวจพบโควิด สิบเก้า ในนักเรียนที่เดินทางมาด้วยกัน หก ราย พนักงานขับรถตู้ หนึ่ง ราย สะสม แปด ราย ทั้งนี้จากการสอบสวนเพิ่มเติมพบปัจจัยเสี่ยง มีการสังสรรค์วันเกิดกลุ่มเพื่อน และนักเรียนขึ้นรถรับส่ง รถตู้ปรับอากาศไปด้วยกันหลายโรงเรียน หลายหมู่บ้าน หลายตำบล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอยู่ระหว่างค้นหากลุ่มเสี่ยง และตรวจหาโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม มาตรการที่ดำเนินการอำเภอวังสมบูรณ์ ได้ค้นหากลุ่มเสี่ยงสูง และกักตัว สิบ วัน จำนวน สี่สิบสอง ราย ออกตรวจเชิงรุกในโรงเรียน สาม แห่ง อยู่ระหว่างรอผล โดยให้เข้มงวดมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในรถรับส่งโรงเรียน อย่างไรก็ตาม ขอให้ทุกท่านทำตามมาตรการป้องกัน เพื่อลดการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ